ก็กราบสวัสดีครับนะอยู่กับผมทีเด็ดอาบังนะครับนะสำหรับวันนี้บอล2ตัวครับหน้า YouTube ให้กันเหมือนเดิมนะครับนะ2ตัวนี้ครับไปในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นคู่ของโบฮีเมียนครับพบกับเซนต์แพทริกคู่นี้ครับนะแข่งตี 1:45ราคาคู่นี้ต่อไปทางเจ้าบ้านโบฮีเมียนในราคาครึ่งลูก ส่วนคู่ที่2ครับในศึกเดียวกันเลยเป็นคู่ของแชมร็อกโรเวอร์ครับเปิดบ้านพบกันกับด็อกเฮดายูไนเต็ดครับแข่งตี 2ครับราคาคู่นี้ต่อไปทางเจ้าบ้านเช่นกัน ราคาเปิดมาในราคาลูกควบลูกครึ่งตอนนี้ราคาไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งควบ2นะครับนะสองคู่นี้นะครับไปคู่แรกก่อนนะไปคู่ของโบฮีเมียนครับพบกับเซนต์แพทริกนะครับนะก็ผลงานเราผลงานย้อนหลังแค่ 5 นัดพอนะผลงาน 5 นัดย้อนหลังครับเป็นเซนต์แพทริกครับที่ทำผลงานเนี่ยเอาชนะโบฮีเมียนไป 3 นัด แล้วก็โบฮีเมียนครับเคยชนะเซนต์แพทริกเนาะในบ้านเซนต์แพทริกนะครับนะเป็นเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะแต่ผลงานล่าสุดเนี่ยเมื่อเจอกันล่าสุดที่ผ่านมานะเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับเสมอกันในบ้านของเซนต์แพทริก 0-0 ครับนะสกอร์ 0-0 นะล่าสุดที่เจอกันมา ส่วนผลงานเจ้าบ้านของโบฮีเมียนที่ผ่านมาใน 5 นัดเนี่ยนะเย่าเยือน ผลงานโบฮีเมียนที่ผ่านมาทั้งเดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้นะยังไม่แพ้กับใครทีครับนะชนะ 3 นัดติดต่อกันเลยครับนะเมื่อปลายเดือนที่แล้วก็ถึงเดือนนี้ แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วนะผลงานเนี่ยครับนะก็ไม่แพ้กับใครนัดเสมอ 2 นัดเสมอด็อกเฮด้าเสมออยู่ใน เสมอเชลบอลนะเสมอ 2 นัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเกมนี่เหนียวแน่นหน่อยนะเมื่อเดือนที่แล้วครับนะก็เดือนที่แล้วครับนะนักเตะค่อนข้างที่จะบาดเจ็บเยอะนะก็ต้องเล่นไปทางแนวเกมรับซะมากกว่า ส่วนล่าสุดเนี่ยนักเตะเนี่ยนะเมื่อปลายเดือนเนี่ยนักเตะก็เริ่มกลับมาเล่นได้นะก็ทำให้ผลงานนี่ดูดีขึ้นนะโดยรวมนะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดเย่าเยือนที่ผ่านมาครับนะโบฮีเมียนเนี่ยทำกำไรไปทั้งหมดถึง 2 นัดนะแล้วก็เสีย 3 นัดนะครับนะผลงานเดือนนี้นะครับนะก็ 3 นัดที่ผ่านมาเดือนนี้ตั้งแต่ปลายเดือนนะเรารับตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะเมื่อวันที่ 30 จนถึงวันที่ 30วันที่ 13 เดือนนี้นะครับนะแฮนดิแคปเปิดมา 3 นัดเนี่ยทำกำไรได้ทั้งหมดถึง 2 นัด แล้วก็เสียนัดหนึ่งครับนัดที่เสียเนี่ยแฮนดิแคปเปิดออกมาต่อโบฮีเมียนในราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับเป็นโบฮีเมียนที่เอาชนะ UC ดับลินไปในสกอร์ 2-1 นัดนะแต่กินกำไรไม่ได้แค่นั้นเลยทำกำไรไม่ได้นะกินราคาไม่ได้นั่นเองนะครับส่วนวันนี้โบฮีเมียนเล่นในบ้านครับผลงานในบ้านที่ผ่านมานะครับนะ5 นัดเนี่ยไม่แพ้กับใครสำหรับในบ้านนะก็ชนะ 3 นัดนะเสมอ 2 นัด นะครับผลงานเดือนนี้นะยังไม่เล่นกับใครทีนะผลงานในบ้านของเดือนนี้ไม่เจอใครทีสำหรับในบ้านนะแต่ว่าในบ้านที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อเดือน 8 จนถึงเดือน 9 นี้ไม่แพ้กับใครทีนะครับส่วนทีมเยือนครับนะทีมเยือนเซนต์แพทริกใน 5 นัดที่ผ่านมาในเย้าเยือนที่ผ่านมาของเซนต์แพทริกครับแพ้ 1 นัดนะครับนะแพ้ในบ้านครับแพ้ด็อกเฮด้านะครับนะจบในสกอร์ 2-1 นะครับนะแพ้เซนต์แพทริกแพ้ด็อกเฮด้านะครับนะแล้วก็ 2 นัดล่าสุดเนี่ย2นัดติดต่อกันเนี่ย วันที่ 30 เดือนที่แล้วนะครับนะเซนต์แพทริกเล่นนอกบ้านนี่ชนะคอกซิตี้นะครับแล้วก็เมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมานี่เองครับเซนต์แพทริกเล่นนอกบ้านก็ชนะคอกซิตี้ 2-0 นะครับไม่เสียประตูด้วย นะครับ แล้วก็แฮนดิแคปใน 5 นัดในเหย้าเยือนเนี่ยเปิดมาทั้งหมด 5 ครั้งที่ผ่านมานะครับนะ ก็ทำกำไรได้ทั้งหมดถึง 3 นัด และก็เสีย 2 นัดนะนัดที่เสียครับนะเสียจากด็อกเฮด้านะแฮนดิแคปเปิดออกมาต่อเซนต์แพทริกนะเป็นเซนต์แพทริกที่จบสกอร์ไม่ได้นะแพ้ด็อกเฮด้าไป2-1 แล้วก็นัดที่เสียอีกก็คือไปเสียให้กับฟินฮาร์ปนะเป็นเซนต์แพทริกครับนะต่อราคา 2 ลูกนะจบในสกอร์เอาชนะฟินฮาร์ปมาในสกอร์ 2-1 นะทำกำไรไม่ได้ในนัดนั้นนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยถือว่าโดยรวมถือว่าดูดีเลยนะในเหย้าเยือนที่ผ่านมาของเดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้ ส่วนผลงานนอกบ้านครับวันนี้เซนต์แพทริกไปเยือนในบ้านของโบฮีเมียนเนาะผลงานนอกบ้านที่ผ่านมาของเซนต์แพทริกนะครับ ผลงานนอกบ้านครับแพ้นัดเดียวนะครับนะก็แพ้กับเชลบอลครับแพ้ 2-1 นะแพ้แบบเฉียดฉิวแค่แต้มเดียวนี่เองแค่ประตูเดียวนี่เองแล้วก็3นัดล่าสุดติดต่อกันเนี่ย3นัดติดต่อกันเนี่ยชนะติดต่อกันเลย และก็เสียประตูแค่ประตูเดียวครับนะเจอฟินฮาร์ปเสียแค่ประตูเดียวแล้วก็ชนะได้นะจบในสกอร์ 2-1 แล้วก็2นัดล่าสุดเนี่ยชนะแล้วก็ไม่เสียประตูด้วยนะสำหรับนอกบ้าน นะครับแฮนดิแคปใน 5 นัดเปิดมาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะโดย 2 นัดนี้เปิดมาแพงนะตอนเจอกับ UC ดับลินแล้วก็ฟินฮาร์ปเปิดมา 2 ลูกทั้ง2ครั้งเลย แล้วก็ทำกำไรไม่ได้แต่เอาชนะได้นะครับเราไปดูตารางคะแนนครับตารางคะแนนคู่นี้นะครับนะเซนต์แพทริกครับอยู่อันดับ3นะ top five เลยนะทั้งคู่อยู่ top five เลยครับนะโบเป็นอยู่อันดับ4นะครับเซนต์แพทริกครับแข่งไปแล้ว32 ครั้งชนะ 17นะครับเสมอ 5 แพ้ไป 10นะได้มา 56 แล้วก็เสียไป 37 แต้มรวมมี 56 ส่วนโบฮีเมียนเนี่ยแข่งไปแล้ว 33นะครับนะ ชนะไป 15เสมอ 10 แพ้ 8นะได้มา 49 เสียไป 36 แต้มรวมมี 55 นะห่างจากเซนต์แพทริกแค่แต้มเดียวนะสำหรับโบฮีเมียนนะเจ้าบ้าน นะครับราคาคู่นี้นะครับนะต่อไปทางโบฮีเมียนในราคาครึ่งลูกนะครับนะบางเว็บก็มีการไหลขึ้นไหลลงนะเราเอาราคา bet 365เป็นหลักเนาะ ค่าน้ำจ่ายเจ้าบ้านจากน้ำ8ครับนะไหลลงมายังอยู่ที่น้ำ8ไหลไม่มากเนาะไหลนิดนึงส่วนทีมเยือนครับเซนต์แพทริกเข้าจากน้ำ9ไหลขึ้นมาเป็นน้ำเต็มนะครับแล้วก็สูงต่ำเปิดมา2ลูกควบนะครับนะสูงครับจ่ายที่น้ำ9ครับต่ำก็จ่ายที่น้ำ9นะสำหรับคู่นี้ราคาพูเจ้าบ้านโบฮีเมียนจ่าย1น้ำเต็ม แล้วก็เสมอจ่าย3เท่าลงทุน100ก็จะได้375 บาทนะเจ้าบ้านลงทุน100ก็ได้180 บาท และก็ทีมเยือนเซนต์แพทริกครับลงทุน100ก็จะได้4เท่าก็คูณ4ไปเลยนั่น100ก็จะได้400 บาทนะครับเราไปดูความพร้อมก่อนนะความพร้อมของโบฮีเมียนครับสภาพวันนี้ครับพวกเขาครับไม่มีตัวปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรให้ต้องหนักใจนะโดยตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นดานิเอลแกเรนและก็โจนาธานอาโฟลาบีและก็เจมส์คลาร์กนะส่วนเซนต์แพทริกครับนะสภาพพร้อมของพวกเขาวันนี้ครับนะไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรให้ต้องหนักใจเช่นกันนะโดยตัวหลักอย่างโทมัสและก็ มาร์คดอยนะแล้วก็อดัมเมอร์ฟี่ยังพร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดิมนะครับส่วนความคิดของผมนะคู่นี้นะก็เจ้าถิ่นโบฮีเมียนนะฟอร์ม5นัดหลังสุดในลีกครับชนะ2เสมอ2แพ้1โดยเกมนัดล่าสุดครับในลีกเนี่ยบุกไปเอาชนะยูซีเอฟลินมาได้ 2-1 ครับนะแล้วก็ส่วนทีมเยือนเซนต์แพทริกเนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับในลีกชนะ3และก็แพ้2โดยเกมนัดล่าสุดครับในลีกบุกไปเอาชนะคอกซิตี้มาได้ 1-0 ราคาเปิดออกมา โบฮีเมียนต่อในราคาครึ่งลูกไม่ว่าจะเพิ่งเก็บชัยมาได้ครับในเกมนัดล่าสุดครับสำหรับเซนต์แพทริกครับถ้าว่าเกมนี้พวกเขาต้องบุกมาเยือนทีมแก่งอย่างโบฮีเมียนครับที่ไม่แพ้ใครติดต่อกันในลีกมา4เกมแล้วนะครับนะแล้วก็2เกมล่าสุดเนี่ยยังเก็บชัยมารวดนะสองนัดรวดเลยแล้วก็ราคานับดูแล้วพอไหวนะสำหรับคู่นี้นะผมชอบไปทางเซนต์แพทริกนะครับนะคู่นี้ผมว่าโบฮีเมียนนะอาจจะจบสกอร์เก็บ3เต็มไม่ได้นะผมว่าวันนี้นะสกอร์น่าจะออกไปทางเซนต์แพทริกนะที่จบสกอร์ได้แล้วก็เก็บ3แต้มไปได้นะครับคู่นี้ครับนะขอไปทางรองนะเซนต์แพทริกในราคาครึ่งลูกนะครับส่วนคู่ที่2นะเป็นคู่ของแชมร็อกโรเวอร์ครับพบกับด็อกเฮด้านะครับคู่นี้ราคาเปิด มาในราคา ลูกควบลูกครึ่งนะครับตอนนี้ราคาไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งควบ2นะครับเราไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนนะครับผลงานคู่นี้ นะเราผลงาน5นัดย้อนหลังครับ นะคู่นี้ครับนะเจอกันแต่ละนัดครับนะจะออกไปหน้าเสมอมากกว่านะสกอร์ค่อนข้างที่จะยิงกันต่ำมากนะจบในสกอร์ 1-1 3 นัดติดต่อกันเลยตั้งแต่ปี 2022 จนถึง 2023 เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะจบในสกอร์เสมอกันตลอด 1-1 นะ 1-1 1-1 และก็พอเมื่อกลางปีเนี่ยครับนะด็อกเฮด้าครับบุกไปเอาชนะแชมร็อกโรเวอร์2-1นะจบในสกอร์ 2-1 ครับนะชนะแชมร็อกโรเวอร์1ครั้งและก็เมื่อล่าสุดเนี่ยที่3เดือน4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับเล่นในบ้านด็อกเฮด้าก็เมื่อล่าสุดครับนะจบในสกอร์ 0-0 นะตั้งแต่เจอกันมาสำหรับคู่นี้นะครับเราไปดูทีมเจ้าบ้านครับ แชมร็อกโรเวอร์ครับนะผลงานที่ผ่านมาใน5นัดเนี่ยนะครับก็ไม่แพ้กับใครทีในเย่าเยือนนะชนะ3นัดในบ้านและก็เสมอนอกบ้านครับ2นัดเสมอ UC ดับลินแล้วก็เสมอเดอรี่ซิตี้แล้วก็3นัดที่ชนะดันดาร์กชนะโบฮีเมียนและก็ชนะเชลบอนนะก็จบในสกอร์เมื่อล่าสุดครับนะก็นัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านครับนะโดนใบแดงด้วยก็เอาชนะเชลบอนมาได้นะครับเรามาดูครับนะครับแฮนดิแคปใน5นัดเนี่ยเปิดมาในเย่าเยือน5ครั้งนะครับทำกำไรได้ทั้งหมด3นัดนะครับนะนัดที่ทำกำไรได้ครับไปเจอเชบอนนะทำกำไรได้นะแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งควบลูกครับทำกำไรไปได้ครับกินครึ่งแล้วก็ไปเจอกับ เดอรี่นะครับนะวันนั้นราคาวันนั้นครับเปิดต่อไปทางเดอรี่ในราคาปปครับนะจบในสกอร์เสมอก็กินครึ่งมาได้เหมือนกันแล้วก็ไปเจอโบฮีเมียนก็จบในสกอร์ 3-0 นะครับนะก็ทำกำไรได้นะกินเต็มราคาต่อไปทาง แชมร็อกโรเวอร์ในราคาครึ่งลูกครับนะก็ทำกำไรไปได้ครับนะจบในสกอร์ 3-0 แล้วก็นัดที่เจ้าครับนะเจ้ากับดันดาร์กนะสกอร์แฮนดิแคปเปิดมาต่อแชมร็อกโรเวอร์ในราคา1ลูกนะเป็นแชมร็อกโรเวอร์ครับที่เก็บชัยไปได้1ประตูต่อ0ครับนะครับนะแล้วก็เจ้ากันไปแต่กินราคาไม่ได้นั่นเองครับเราไปดูผลงานนอกบ้านในบ้านครับวันนี้เล่นในบ้าน ผลงานในบ้านครับของแชมร็อกโรเวอร์ครับนะแพ้1นัดนะครับนัดที่ผ่านมาครับนะเมื่อ 2 เดือนที่แล้วครับนะแพ้ให้กับเฟเรนวาลอซี่ทีซีครับนะ 2-0 ในบ้านตัวเอง และก็ผลงานครับนะเริ่มออกมาดีบ่อยมากเลยครับนะ4นัดล่าสุดนี้ไม่แพ้กับใครนับชนะคอกซิตี้ชนะดันดักและก็ชนะโบฮีเมียน 3-0 และก็ล่าสุดนั่นเองครับนะเล่นในบ้านครับนะโดนใบแดงอย่างที่บอกไว้ครับนะเล่นในบ้านล่าสุดครับชนะเชลบอนนั้น เมื่อนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็สำหรับทีมเยือนด็อกเฮด้าที่ผ่านมาครับนะ5นัดเย่าเยือนเนี่ยครับนะแพ้1นัดแพ้2นัดนะขออภัยได้แพ้2นัดครับแพ้ดันดักแพ้โบฮีเมียนนะครับนะสองนัดที่แพ้แล้วก็นัดที่ชนะก็ชนะเซนต์แพทริกนะครับนะนัดที่ชนะครับชนะเซนต์แพทริกเซนต์แพทริกนี่โดนใบแดงไป2ใบนะเอาชนะได้แค่ประตู2-1แล้วก็นัดที่เสมอเนี่ยเมื่อล่าสุดเสมอกับเดอร์ดี้แล้วก็เสมอกับโบฮีเมียนนะครับนะล่าสุดเสมอเดอร์ดี้ในบ้านนะโดนใบแดงด้วยนะครับแต่ว่ายังคุมเกมอยู่นะจบในสกอร์ 0-0 นะแฮนดิแคป5นัดเนี่ยในเย่าเยือนนะครับเปิดมา3ครั้งนะครับทำกำไรขอไปย่าในแฮนดิแคปใน5นัดเย่าเยือนได้เปิดมา5ครั้งทำกำไรได้3นัดนะครับแล้วก็เสีย2นัดนะครับนะแล้วก็ผลงานนอกบ้านวันนี้ด็อกเฮด้าไปเยือนในบ้านของแชมร็อกโรเวอร์นะครับผลงานนอกบ้านเนี่ยด็อกเฮด้าครับนะค่อนข้างที่จะ ดูหลวมๆหน่อยเนาะดูจากสกอร์อะไรดูจากการ นะครับนะโดนค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แพ้3นัดนะครับนะแพ้กับโบฮีเมียน4-2แล้วก็แพ้เดอร์รี่ 3-0 แล้วก็ล่าสุดครับแพ้ดันดัก 3-1 นั่นเองแล้วก็2นัดที่ชนะเซนต์แพทริกนอกบ้านชนะเคอรี่ครับชนะทีมที่อยู่อันดับท้ายตารางนั่นเองครับนะผลงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงมากสำหรับด็อกเฮด้าส่วนแฮนดิแคปในเย่าในนอกบ้านเนี่ยในนอกบ้านนี่เปิดมา5ครั้งนะครับทำกำไรได้แค่นัดเดียวนะครับแล้วก็ตารางคะแนนคู่นี้นะแชมร็อกโรเวอร์ครับอยู่อันดับ1และก็สด็อกเฮด้าครับอยู่อันดับ7นะครับแชมร็อกโรเวอร์นี่แข่งมาแล้ว32ครั้งชนะ17นะเสมอ11แพ้ไป4นะได้มา56เสียไป25แต้มรวมของแชมร็อกโรเวอร์ครับนะอยู่62แต้มนะครับส่วนด็อกเฮด้าครับนะอยู่อันดับกลางตารางก็จะอยู่ อันดับ7นะแข่งมาแล้ว33ครั้งชนะ10นะเสมอ10แพ้ไป13นะได้มา38เสียไป45ครับแต้มรวมมี40นะห่างจากอันดับ1แชมร็อกโรเวอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับสำหรับ ด็อกเฮด้า นะครับเราไปดูความพร้อมคู่นี้กันก่อนนะครับนะ ก็วันนี้ครับนะความพร้อมของแชมร็อกโรเวอร์ครับพวกเขาวันนี้ครับไม่มีตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรให้ต้องหนักใจครับนะโดยตัวหลักอย่าง ลอนี่กราฟนี่และก็เลียมเบิร์ดและก็โรนันฟินครับนะยังพร้อมช่วยทีมนะส่วนด็อกเฮด้าครับสภาพวันนี้พวกเขาครับไม่มีตัวปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรต้องหนักใจเหมือนกันนะครับโดยตัวหลักอย่างวาเลนเดวิสและก็ไคโรบินสันและก็อดัมโฟเล่ยังพร้อมลงช่วยสนามนะช่วยลงยังพร้อมลงช่วยทีมเช่นเดิมเหมือนกันนะช่วยสนามทุยส่วนความคิดของผมนะสำหรับคู่นี้นะราคาเนี่ยเปิดมาต่อไปทางเจ้าบ้านเนี่ยถือว่า ในราคาเนี่ยเปิดมาลูกครึ่งควบ2ถือว่าไม่แพงนะสำหรับเจ้าบ้านนะในนัดนี้นะครับนะผมว่าวันนี้แชมร็อกโรเวอร์ครับนะผลงานเนี่ยนะดูโดดเด่นนะจากด็อกเฮด้าเนี่ยมากนะเกินมากนะครับนะคือตอนนี้ครับนะฟอร์มเนี่ยต่างชั้นกันมากนะครับนะเทียบกันไม่ได้กับแชมร็อกโรเวอร์นะครับสำหรับด็อกเฮด้าตอนนี้นะผลงานนอกบ้านเนี่ยแพ้ให้กับ อะไรนะที่อยู่อันดับท้ายตารางอะไรนะ ทีมบวยอะเคอรี่ ไอเคยยูซีดับลินดูซีดับลินนะแพ้กับยูซีดับลินเนี่ยนะครับ แพ้ไป 1-0 นะครับนะเมื่อ ต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับนะแพ้ไป 1-0 นะครับนะวันนี้ครับนะผมว่าจะแชมร็อกโรเวอร์เล่นในบ้านด้วยผลงานเนี่ยครับนะในบ้านเนี่ยครับนะยิ่งดูน่ากลัวสำหรับแชมร็อกโรเวอร์นะขออภัยลิ้นพันนะครับนะวันนี้ผมว่าแชมร็อกโรเวอร์ครับนะมีอย่างต่ำนะครับนะผมว่ามีอยู่แล้วครับ2เม็ดนะกินครึ่งหรือว่าอย่างมากสุดครับผมว่ากินเต็มก็คือ 3-0 นั่นเองนะครับคู่นี้ผมว่าแชมร็อกโรเวอร์ครับนะคงเล่น ไม่ต้องอะไรให้เครียดอะไรมากครับนะผมว่าวันนี้คงเล่นแบบสบายมากครับนะมาเจอด็อกไฮด้าที่ฟอร์มกำลังตกชั้นนะครับนะผมว่าวันนี้ไปแชมร็อกโรเวอร์ครับนะไม่ผิดหวังนะครับนะคู่นี้ผมขอไปต่อแชมร็อกโรเวอร์ในราคาลูกครึ่งความ2นะครับนะขอสรุป2คู่เลยแล้วกันนะครับสรุป2คู่ครับคู่แรกเนี่ยครับนะก็ไปลองเซนต์แพทริกในราคาครึ่งลูกและก็ต่อแชมร็อกโรเวอร์ครับในราคาลูกครึ่งควบ2นะครับนะก็ขอฝากกลุ่มนิดนึงครับนะกลุ่มฟุตบอลนะครับนะก็ กลุ่มฟุตบอลนะกลุ่มฟุตบอล VIP ครับกลุ่มมาเก๊าของเราเนี่ยครับมีทั้งหมดถึง15กลุ่มนะครับนะรวมคนที่ชอบลงทุนกับฟุตบอลนะครับนะก็ในกลุ่มก็จะมีบอลสดนะครับบอลสเต็ปนะมาวันก่อนผมให้บอลสเต็ปไปก็เตะ2วันติดต่อกันนะครับ แล้วก็จะมีบอลสดก็มีครูอาจารย์ทั้งหมดถึง10ท่านครับที่คอยวิเคราะห์ชี้แนวทางการเล่นฟุตบอลให้กับนักลงทุนนะครับนายอาจารย์แต่ละท่านก็ถนัดไม่เหมือนกันเนาะก็บางท่านก็ถนัดสูงต่ำครึ่งแรกหรือว่าบอลสดนะครับนะสามารถเข้ามา รับเข้ามาดูได้นะในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับก็สามารถเอามาจับมายำอาจารย์แต่ท่านนะสเต็ปมาทำเป็นสเต็ปตัวเองก็ได้นะก็สำหรับวันนี้นะครับขอทิ้งรายละเอียดก่อนละกันก่อนจากกันไปครับนะถ้าใครสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ @bung789 นะครับเดี๋ยว ทักมาก่อนละกันนะครับนะเดี๋ยวเข้ากลุ่มฟรีนะครับนะทักมาก่อนแอดมาก่อนทักมาก่อนนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ